โอ๊ย คุณนกเล็กขาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็อยู่กันในอวกาศค่ะ ครูนกเล็กมีเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับอวกาศใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าเทคโนโลยีอวกาศมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตประจำวันของเรา แล้วถูกใจล่ะคะ คิดว่าเทคโนโลยีอวกาศช่วยอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง
อ๋อ ใช้ดูดาวตอนกลางคืนได้ใช่ไหมคะคุณนกเล็ก
ไม่ใช่เพียงแค่นั้นหรอกนะคะ นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเทคโนโลยีอวกาศมีอะไรบ้าง ดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลกเรา ช่วยเราทำอะไรได้บ้าง มาดูกันค่ะ
โอ้โห มันลอยอยู่รอบๆโลกเราจริงด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ดาวเทียมเหล่านี้มีประโยชน์มากมายเลยล่ะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเด็กๆใช้แผนที่ในสมาร์ทโฟน เพื่อหาทางไปโรงเรียนหรือไปสถานที่ต่างๆ นั่นก็เป็นการใช้ข้อมูลจากดาวเทียมค่ะ ดาวเทียมช่วยส่งข้อมูลตำแหน่งของเราให้แอปพลิเคชันแผนที่ สามารถบอกทางและคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดให้เราได้
ว้าว แบบนี้เวลาหนูหลงทางหนูก็ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่งคือการพยากรณ์อากาศค่ะ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาช่วยเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ เช่น ฝน ลม เมฆ ทำให้นักพยากรณ์อากาศสามารถบอกเราได้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือแดดจะออก
โอ้โห งั้นเวลาฝนตกหนูก็รู้ล่วงหน้าได้แล้ว
นอกจากนี้เรายังใช้ดาวเทียมเพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในที่ห่างไกลด้วยนะคะ
แบบนี้เราก็สามารถค้นหาเรื่องที่เราอยากรู้ได้ทุกที่เลยค่ะ
ในด้านเกษตรกรรมเรายังสามารถใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมเพื่อดูความสมบูรณ์ของพืชผลและตรวจสอบพื้นที่การเพาะปลูกได้ค่ะ ทำให้เกษตรกรสามารถดูแลพืชผลได้ดีขึ้น
แบบนี้เกษตรกรก็มีเครื่องมือช่วยทำให้งานง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเด็กๆ เทคโนโลยีอวกาศรอบตัวเรา มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะคุณนกเล็ก ว่าแต่ใครกันล่ะคะที่ให้ข้อมูลเหล่านี้กับพวกเรา
หลายๆข้อมูลที่นำมาใช้ในการติดตามสถานการณ์ เราได้ข้อมูลมาจาก GISTDA หรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน เป็นหน่วยงานของรัฐที่บริการข้อมูลภูมิสารสนเทศ และวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของประเทศไทยค่ะ หวังว่าเด็กๆ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศที่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่ว่ามีประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ